ก็ พาพระเถระเนี่ย คณะราชบริพาร ก็พา อัญเชิญ นำขบวนนำพระราชาเสด็จชมไปในบริเวณต่างๆ ของวัดมหาวิหารตอนนั้น โดยมีพระเถระ ขบวนของพระเถระก็เดินไปด้วย พระราชาก็ไปขบวนหนึ่ง พอไปถึงจุดต่างๆเช่น ต้นพระศรีมหาโพธิ์ที่จะมาปลูก บริเวณที่เป็น โลหะปราสาท เป็นต้น นะ พอไปถึงแต่ละที่เนี่ยแผ่นดินไหวหมดเลย พระราชาก็เลยถาม ทำไมตรงนี้แผ่นดินมันไหวล่ะพระคุณเจ้า มันจะเกิด อันตรายอะไรหรือเปล่า นะ พระเถระก็บอกไม่ต้องตกใจหรอก ที่ตรงนี้ จะได้เป็นสถานที่นี้สถานที่นี้สถานที่นี้ นะตรงนี้จะได้ปลูกต้นโพนะ นะปลูกต้นโพได้ด้วยหรือ ก็ไหนว่า ต้นโพที่พระพุทธเจ้าตรัสรู้เนี่ยห้ามตัดห้ามตอนไงแล้วจะได้ต้นโพยังไง ไม่ต้องกังวลได้แน่นอนขอให้เตรียมพื้นที่ นะพระราชาก็จะได้กิ่งโพมาปลูกที่ศรีลังกาแน่นอน นะเดี๋ยวค่อยจะสรุปทีเดียวว่า ต้นโพนั้นจะได้มายังไง นะแล้วก็ พอไปถึงจุดโลหะปราสาท แผ่นดินไหวอีก ถามพระเถระตรงนี้แผ่นดินไหวทำไม ตรงนี้จะเป็นที่ประดิษฐานโลหะปราสาท ซึ่งเป็นปราสาทที่ได้แบบสวรรค์ โลหะปราสาทของจริงนะ ได้แบบมาจากวิมานของนางเทพธิดาองค์หนึ่งอยู่บนสวรรค์นู่น พระเถระผู้มีอภิญญาท่านไป ร่างแบบ ร่างแบบจำลองมาให้ นะผู้ที่เป็นช่างสถาปนิกวิศวกรในโลกเนี่ย ช่วยกันสร้างขึ้นมา ก็บอก วิมานสวรรค์ แต่ว่าเราไปตอนนี้นี่เห็นแต่เสานะ เป็นโดเดโดเดต้น แต่ว่าแต่ก่อนนี่งาม พระ โยมอยาก ยัง โลหะปราสาทไม่ใช่บุญของมหาบพิตร ไม่ใช่บุญของมหาบพิตรต้องรอต้องรอพระองค์ยังมีงานอื่นยังยังมีบุญอื่น พอเดินไป จากโลหะปราสาทกับสุวรรณมาลิกาเจดีย์พิกัดของสุวรรณมาลิกาเจดีย์ไม่ไกลกันนะ มองเห็นกันได้นะ ท่านที่เคยไปก็น่าจะพอนึกภาพ พอไปถึงจุดนั้นแหละ พระเถระหยุดยืน แล้วแผ่นดินก็ไหวสะเทือนอย่างแรงอีกครั้งหนึ่ง พระราชาก็ตกใจเอ้าแผ่นดินไหว เอ้า จะเกิดอะไรขึ้นตรงนี้ ตรงนี้ องค์ใดเหมือนในโลก พระราชาได้ยินโยมขอสร้าง โยมขอสร้างโยมขอสร้างทันที พระเถระปฏิเสธอีกพระองค์ อื่นยังมีบุญอื่น พระองค์ เจ้าสุวรรณมาลิกาเจดีย์เนี่ย แต่เป็นเจ้าเป็นหลานของพระองค์ นามทุตถะ ภัย นะต้องเป็นหลานของพระองค์พระองค์จะมีลูกชายแล้วลูกชายหลายๆคนเนี่ยหนึ่งในลูกชายของพระองค์เนี่ยพระเจ้ากากะวันวันนติสสะเนี่ย จะมีโอรสอยู่สอง คือทุตถคามณีอภัย กับสัทธาติสสะ บุญในการสร้างสุวรรณมาลิกาเจดีย์เนี่ย จะเป็นของ องค์นามทุตถคามณีอภัย พระเจ้าเทวานัมปิยติสสะ คิดทันทีคนคิดเป็นเนาะ ถ้าหลานโยมจะเป็นผู้สร้างมหาเจดีย์ที่ไม่มีที่ใดเหมือนในโลก ต้องสร้างต่อจากโยม โยมจะเป็นคนเริ่มต้น ก็เลยไปให้เขา แกะสลักเสาแท่งหิน แกะสลักเสาหินมาแล้วก็จารึกอักษรไว้ด้วยว่า หลานชายข้านามทุตถคามณีอภัย จงสร้างมหาเจดีย์ณที่นี้ แล้วก็เอาเสาหินเนี่ยปัก ปึ้งลงไปเลย อ่าเป็นเสาหินนะเป็นร้อยปีพันปีก็ไม่สลายหายไปไหนเนาะ อ่าว่าแล้วได้ปักเสาไปแล้วก็เอาดอกไม้มาบูชา แล้วก็จากไปทำบุญอื่นพระเจ้าเทวานัมปิยติสสะเนี่ยก็ได้บุญเยอะ จากนั้นเหตุการณ์ ข้ามผ่านไปเนาะ อ่าข้ามผ่านไป นะเดี๋ยวค่อย รวบกลับมา สรุปความทั้งหมด นะอีกทีหนึ่งจะได้เก็บประเด็นทั้งหมดครบถ้วน นะพอไปถึงสมัย พระเจ้าทุตถคามณีอภัยทีนี้ มีน้องชายแม่เดียวกัน ธรรมดากษัตริย์ย่อมมีมเหสีเยอะเนาะ แต่เจ้าชายทุตถคามณีอภัยเนี่ยมีน้องชายแม่เดียวกันหนึ่งท่าน นามสัทธาติสสะ อันนี้ก็รักกันมากนะพี่น้อง แล้วก็พ่อแม่เนี่ยพระราชบิดาพระราชมารดาปลูกฝังลูกทั้งสองเนี่ย ปลูกฝังว่าไง นี่พวกเธอนะลูกๆนะ อย่ากินอะไรโดยที่ไม่ได้ทำบุญในพระพระภิกษุสงฆ์ก่อน เนี่ยเขาปลูกฝังลูกไว้แบบนี้ ถ้าได้อะไรมา เวลาจะบริโภค เวลาจะรับประทานอะไรเนี่ยต้องทำบุญก่อน ใส่บาตรพระสงฆ์ทำบุญกับพระสงฆ์ก่อนนะลูกนะ แล้วลูกทั้งสองนี่ก็ว่าง่ายเหลือเกินนะ ตั้งแต่พระบิดาพระมารดาสั่งไว้แบบนั้นเขาไม่เคยพลาดเลย ได้อะไรที่จะเป็นของกินมาจะเป็นของกินจริงของกินเล่นของว่าง ต้องคิดถึง จะได้แบ่งปันใส่บาตรทำบุญกับพระสงฆ์ก่อนเสมอ ทุกๆครั้งเป็นกิจวัตรเลยนะ แต่มันก็มีบาปจนได้เนาะ บาปที่ก็คือ ในสมัยที่ เจ้าพี่น้องเนี่ยกำลังไปได้ดีศาสนารุ่งเรืองพระภิกษุสงฆ์จำนวนมากมาย ที่เป็นพระอริยบุคคลที่ทรงจำคำสอนพระพุทธเจ้า นะบอกสอนแนะนำ ญาติโยมชาวประเทศถิ่นนั้นอยู่ ก็เกิดเหตุการณ์ ทบินเขาเอ่อทมิฬไปรุกราน นะทมิฬเนี่ยอยู่ฝั่งอินเดียนะอินเดียใต้ พวกนี้เนี่ยชอบรบชอบไปแย่งไปชิง ไปตีแผ่นดินศรีลังกาอยู่เรื่อยๆเนี่ย แล้วก็รอบนั้นเนี่ยอาศัยจังหวะเผลอเนาะ นะเข้าไปยึดครองอำนาจ ที่เมืองหลวงประเทศศรีลังกาได้ นะโดยที่เจ้าพี่เจ้าน้องนี่ต้องหลบ เตรียมการป้องกันไม่ทันหลบเลยเป็นนั้นว่าเขาก็ยึดครองเมืองหลวงได้ แล้วเขาก็มี เมืองหน้าด่านต่างๆสามสิบสองเมือง เขาก็ส่งเจ้าทมิฬเนี่ย ไปครองไปดูแลเมืองหน้าด่านล้อมไว้ นะเพื่อไม่ให้ นะเจ้า แผ่นดินเดิมเนี่ยเขามาตี เขามาชิงสมบัติคืนไปได้ นะทีนี้ เดือดร้อนเนาะในสมัยนั้นเนี่ย นะ เจ้า ทุตามณีอภัย ก็เลย หารือปรึกษากับพระเถระ นะปรึกษา ปรึกปรึกษากับคณะพระเถระ นะครั้งนี้เนี่ยโยมเนี่ยเป็นพุทธมามกะนะ เป็นชาวพุทธเต็มตัวมีศรัทธาเลื่อมใสในคำสอนพระพุทธเจ้าเต็มที่ สิ่งที่ทำมาตลอดก็คือสมาทานศีลห้า แล้วก็วันอุโบสถโยมไม่เคยขาดคือการ สมาทานอุโบสถศีลด้วย แต่ว่าครั้งนี้ทำยังไงดี แผ่นดินโดนยึด โยมจะต้องทำยังไง ตอนนี้พระพุทธศาสนา โดนเขากดขี่ พุทธบริษัทโดนพวกทมิฬกดขี่ โยมต้องทำยังไงทีนี้ นะพระราชาก็เลยคิดว่า เราไม่อาจปล่อยไม่อาจวางอุเบกขาได้ ก็เลยต้องเตรียมการ เพื่อที่จะตีบ้านตีเมืองคืนชิงบ้านชิงเมืองคืน แต่ ในการเตรียมทัพเนี่ยเล่าย่อๆเนาะเพราะว่า ฟังกันมาบนรถเมื่อคืนเนี่ยแปดชั่วโมงไม่จบเนี่ย นะย่อๆพอให้ได้เห็นเนื้อความสืบมาก็คือ อ่า ให้พระราชาองค์นี้เนี่ยถนัดอาวุธหอกยาว ต้องใช้หอกเนี่ย ไปรบราฆ่าฟันพวกชาวทมิฬ แต่ว่าทำยังไง เพื่อปกติเวลาเขาไปรบไปชิงกันเนี่ยเขาแย่งกาม แย่งกามคุณแย่งทรัพย์สมบัติกัน แต่สิ่งที่ ข้าพเจ้าจะทำตอนนี้ไม่ใช่เพื่อกาม แต่เพื่อยกย่องพระพุทธศาสนาเท่านั้น เพราะฉะนั้น เพื่อที่จะไม่ให้ตนเองเนี่ย ไปบ้าจิตใจอำมหิตเมื่อได้ฆ่าคน เริ่มได้มีการสู้รบมันก็ต้องมีการฆ่าคน นะต้องมีการทำให้คนอื่นตาย ทำยังไงใจตนเองเนี่ยจะไม่เป็นปีศาจ ก็เลยให้ช่างเนี่ยออกแบบ ทำพระอบ ใส่พระบรมสารีริกธาตุไว้ที่ปลายใกล้ๆปลายหอก เนี่ย เป็นกษัตริย์องค์เดียวที่ออกแบบอาวุธเอาพระบรมสารีริกธาตุติดปลายหอก แล้วก็นิมนต์พระภิกษุไปด้วยเนี่ยห้าร้อยท่าน ไปในกองทัพนะ ไม่ได้ให้ไปรบนะ ให้ได้ทำบุญเฉยๆให้ได้กราบพระเขาบอกมันเป็นอนุตตริยะ อ่าไม่เช่นนั้นเนี่ย ไม่เช่นนั้น เวลาฆ่าคนไปมากๆปีศาจมันจะครอบงำ มันอำมหิต นะแต่ถ้าเราได้เห็นพระสารีริกธาตุ เวลาที่เอาอาวุธมาวางตอนค่ำเข้าค่ายพระแกรมเนี่ย ยังจะได้หาดอกไม้บูชาพระธาตุ
ครับผม
อ่า
แล้วพระต้องไปเข้าค่ายด้วย
พระต้องได้ใส่บาตร อ่าต้องไปให้เขาได้ทำบุญต้องไปเทศให้ฟังด้วย เพื่อหล่อเลี้ยงจิตใจไว้ ไม่ให้จิตใจของพระราชาเนี่ยบ้า บ้าในการ มัวเมาในอำนาจเพราะว่าแกเก่งมากนะ ทหารเอกหลายหลายคนนี่ก็เก่งสุดๆนะ
เก่งฆ่าคน
เก่งในการสู้รบ อ่าแต่ว่าพอมาเป็นพุทธมามกะก็วางมือไง อ่าทีนี้จำเป็นต้องทำ พอ หอกติดอาวุธเสร็จ เริ่มยกกองทัพออกไปตี สามสิบสองด่านเมืองนะ สามสิบสองด่านเมืองเนี่ย
ตีทีละด่านทีละด่าน
ไปตีเมืองแรกเนี่ยสี่เดือนตีไม่แตก สี่เดือนตีไม่แตกเพราะว่าเขาป้องกันเมืองดี นะพระเอกในเมืองแรกนี่ยกให้พญาช้างนะ
ครับผม
พญาช้างบุกเดี่ยวขึ้นไปแหกประตูค่ายเมือง
พญาช้างสิบหกตัวมีไหมในที่รอบๆมีด้วยไหม
ไม่ได้มันต้องมีฮะลังกาช้างเขาเยอะ แต่ว่าพญาช้างองค์นี้เป็นพญาช้างทรงของพระเจ้าทุตถคามณีอภัย
ครับผม
นะก็อาศัยกำลังและความอุตสาหะ แล้วก็ดีใจนะเวลาที่เจ้านายเนี่ยเอามือมาลูบกระพองแล้วก็บอกว่า ช่วยกันนะพ่อนะ งานนี้เนี่ยต้องพึ่งพ่อแล้ว กำลังของพ่อมีเยอะ เราจะเชิดชูพระพุทธศาสนาด้วยกันนะพ่อนะ เวลาแบบนี้เนี่ยช้างเขาจะฮึกเหิมมาก
ครับผม
อ่าเขาจะฮึกเหิมมากแม้บางทีไปติดค่ายกลของข้าศึกเนี่ยเขาต้มน้ำร้อนน้ำมันเหลวๆนี่เทลงมา
เทมาที่ช้าง
เทลงมาใส่หลังช้างที่กำลังจะไปพังประตูเมืองเขาเนี่ย
ครับผม
อ่า พญาช้างเนี่ยทนเต็มที่แต่สุดท้ายเนี่ยโดนน้ำร้อนลวกไปเยอะไม่ไหว วิ่งลงบ่อน้ำเลยไปแช่น้ำ ไปแช่น้ำ นะพวก ทหาร พวกอำมาตย์ต้องมาบอกว่าพ่อจะมาแช่น้ำเล่นอยู่ทำไมต่างสุดท้ายก็ตีด่านแรกได้เกินสี่เดือนนะ
ครับผม
เกินสี่เดือนแล้วก็ด่านต่อไปต่อไปต่อ
แบบเดียวกันอีก
เออแบบเดียวกันเลยครับบางด่านนี่ต้องใช้กลยุทธ์ใช้อุบายสตรีใช้อุบายนางงาม บางบางด่านก็ง่ายบางด่านยากไม่เหมือนกัน นะแต่เจ้าทมินที่เป็นหัวหน้าเนี่ยเอลาละทมิน
ครับผม
เจ้าเอลาละทมิน นะตรงนี้
ไม่ได้นับถือศาสนาพุทธ
โมไม่ได้นับถือเลยครับ นะทีนี้เจ้าทุตถคามณีอภัยเนี่ย นะไปเรื่อยๆแบบนี้นี่นะ นะโดยอุบายนี้แหละตีไปเรื่อยๆ ไปจนถึงจุดที่ ประมาณ ยี่สิบแปดถึงสามสิบ นี่นะ อ่า
สามสิบเมือง
ก็สามารถจัดการกับเอลาละทมินได้
จับมาได้
ไม่ใช่จับฆ่าเลยครับ
ฆ่าเลย
ฆ่าเลย
ใครฆ่า
ฆ่าเองพระเจ้าทุตถคามณีอภัยฆ่าเอง
ไหนไหนบอกว่าไม่ฆ่า
ฆ่าสิอาวุธติดหอก <laughs> อาวุธติดพระบรมสารีริกธาตุฆ่าคนไปเยอะแล้ว ตอนที่ไปสู้กันเนี่ยใช้ยุทธหัตถีคล้ายๆกับพระนเรศวร
ครับผม
ยุทธหัตถีไปสู้กันกับเจ้าเอลาละทมินก็ปรากฏว่าแพ้กัน ช้างของเจ้าเอลาละทมินก็แพ้ แพ้กำลังของช้างทรงของพระเจ้าทุตถคามณีอภัย นะตอนแรกพระเจ้าเอลาละทมินเนี่ยได้โอกาสก่อน ซัดอาวุธ มามุ่งหมายจะแทงหน้าอก แต่เจ้าทุตถคามณีอภัยย่อตัวหลบลงได้ พอย่อตัวหลบลงได้ช้างเห็นจังหวะ ก็ออกแรงถีบยันตนเอง ไปดันช้าง <coughs> ของพระเจ้าเอลาละทมินเนี่ย เซเสียหลักหันหลังให้ทีนี้ จังหวะนั้นแหละจังหวะหันหลังให้เนี่ย พระเจ้าทุตถคามณีอภัยก็เอาหอกแทงเลย
แล้วพระธาตุ
เนี่ยพระธาตุอยู่ที่นั่นแหละ
ครับ
เสียบทะลุหลังของพระเจ้า ลาทมินแล้วก็ไปปักใส่หลังช้างด้วยตายพร้อมกันสองชีวิต เก่งไหม
ไม่เก่ง
ไม่เก่งเนาะฆ่าสัตว์เนาะ
ฆ่ากิเลส
เออคราวนี้เนี่ย พอจัดการได้แบบนี้เนี่ย ไม่ได้โกรธนะ
ไม่โกรธ
ลงมาประทักษิณ ลงมาบูชา
ช้าง
ศพของข้าศึก
เอลาละเนี่ย บูชา
จัดการถวายพระเพลิงให้อย่างสมเกียรติ แล้วก็ก่อสถูปบรรจุอัฐิให้ด้วย
โอ้
แล้วก็บอกว่า ให้ ฟังคำสั่งของเรากษัตริย์ในศรีลังกาประชาชนพลเมืองต้องเคารพเขา
ต้องบูชา
เราก็คือคนเหมือนกัน
อ่า
เพียงแต่ว่าความเห็นแตกต่างมันจำเป็นจะต้องทำเช่นนี้ แต่เราจะไม่ผูกอาฆาตมาตร้ายต่อกัน
ครับ
แบบนี้ เนี่ยก็เพื่อที่จะผ่อน ผ่อนหนักให้จิตใจตนเองได้เป็นกุศลเนาะอ่อนโยน แต่ว่ายังเหลืออยู่อีกสองเจ้า
ลูกน้องลูกน้องพระเจ้าเอลา
นะอีกสองด่านที่ยังไม่ได้ตีอยู่ฝั่งแม่น้ำฝั่งนู้น
มันจะกล้าสู้เหรอ
พวกนั้นเนี่ยบอกว่า ไอ้กล้าสู้เนี่ยชักไม่แน่ใจแต่ถ้าจะไม่สู้ก็เสียศักดิ์ศรี แต่เขาเก่งจริงๆสองเจ้าสุดท้ายเนี่ยเก่งกว่าเจ้าเอลาละอีก สามารถเนี่ยถ้าหลวงพ่ออ้าปากพูดเนี่ยเขายิงธนูเข้าปากได้เลย อ่า
ถ้าถ้าผมลืมตายิงเข้าตาได้ไหม
ยิงเข้าตาก็ได้แต่เผอิญเวลาออกรบเนี่ยเขาจะใส่ชุดเกราะฮะ ใส่ชุดเกราะปิดเยอะ
ไม่
ช่องที่จะยิงได้คือเวลาอ้าปากพูด นะเจ้านั้นเนี่ยก็เลยพยายามหลอกล่อให้ให้เจ้าทุตถคามณีอภัยเนี่ยอ้าปากพูด แกใช้วิธีด่าใช้วิธีด่าชวนคุย ให้ทางโน้นตะบะแตก
ต้องยิงปาก
ต้องยิงเข้าปากฮะ แล้วแกก็เล็งลูกศรไปแล้วแต่เจ้าทุตถคามณีอภัยเนี่ยก็ไม่ใช่ฝีมือเล่นๆเนาะ
ครับ
แกก็จะพูดเหมือนกัน
ครับ
แต่จังหวะที่จะพูดเนี่ยแกเอาดาบมากันปาก เอาดาบมากันปาก เจ้านั้นพอได้ยินเสียงพูดก็ยิงปล่อยลูกศรออกไปเลย
ไม่โดน
ปล่อยฟิวไปก็ไปโดนดาบฉลับกระเด็นกลับ
กลับไปหาตัวเอง
กระเด็นกลับตกที่พื้นแต่เจ้าตัวเข้าใจว่าตนเองยิงเข้าปากแล้ว
ครับ
ก็เลยโห่ร้องเราชนะแล้วเราชนะแล้ว พอเราชนะแล้วเท่านั้นแหละ อำมาตย์เอกที่อยู่หลัง
เฟี้ยงดาบ
นั่งนั่งหลังของพระเจ้าทุตถคามณีอภัย ยิงลูกศร
ยิงลูกศร
เฉียดหูของเจ้านายตัวเองเนี่ย
อ๋อ
มันพิกัดต้องไปลอดลอดลอดติ่งหูเนี่ย
ต้องไปตรงนั้น ครับครับ
ลูกศรลอดติ่งหูไปเสียบปาก
เสียบปาก
เจ้าเอลารัตมิน
อ๋อ
นะโดยที่แกต้องยอมตัดหูตัวเองนะ
ตัดหูเพื่อ
เอ้ยไม่ใช่เอลารัตมินหมายถึงไอ้บริวารอีกคนหนึ่งของเจ้าเอลารัตมินเนี่ย
ครับ
แกบอกว่าตนเองทำผิดหนึ่งฆ่าศัตรูโดยไม่ขออนุญาต สองก็คือยิงลูกศรเฉียดหู
พระเจ้าทุต
ของพระเจ้าแผ่นดินเดี๋ยวจะถูกเพ่งเล็งว่าคิดจะกบฏหรือเปล่า นะพอศึกครั้งนั้นเสร็จแกตัดหูตนเองทิ้งเลยแล้วก็คุกเข่าขอขมาโทษบอกขอรับผิดทุกประการ นะเจ้าทุตถคามณีอภัยถามเธอจะมาขอโทษเรื่องอะไร เธอมีโทษอะไรแกก็แจงไปเจ้าทุตถคามณีอภัยบอกว่า นั่นไม่ใช่โทษ นั่นเป็นคุณ นะเราจะบูชาเราจะสมนาคุณเราจะบูชาเธอเป็นพิเศษ นะเธอสบายใจได้ไม่มีใครคิดว่าเธอจะมาคิดเป็นอื่นเธอเป็นผู้ที่มีกตัญญูเป็นเลิศใครๆก็รู้เราก็รู้ประจักษ์แก่ใจ นะสุดท้าย
เหลืออีกองค์ไม่ใช่เหรอ
เมื่อ องค์องค์อีกองค์หนึ่งเนี่ยไม่เก่งเท่าไหร่ นะไปไปแพ้อำมาตย์อีกอีกคนหนึ่ง นะออกมาสู้ในเวลาเดียวกันนั่นแหละ นะสุดท้ายก็คือถ้าบินตายหมดตายไม่รู้กี่โกดครับ เป็นโกด พวก นั้นเขาเรียก อาจจะเป็นภาษาเรียก ปรากฏว่า คนตายเยอะ เมื่อ กำจัดศัตรูได้หมด นะพระราชาก็เข้าไปในอนุราธบุรี นะก็ไปบำเหน็จรางวัล บำเหน็จรางวัลให้ ให้แม่ทัพต่างๆเนี่ย แม่ทัพองค์หนึ่งแกไม่รับรางวัล
ครับผม
แกไม่รับรางวัลครับ พระราชาถามว่าทำไมเธอไม่รับรางวัล ทำไมเธอไม่รับรางวัล ศึกยังไม่เสร็จ ต้องต้องรบต่อ
ลบข้ามไปทมิฬเลย